Pantry เคาน์เตอร์บาร์ในแบบสไตล์ของคุณเป็นยังไงกันบ้างครับ ไม่ว่าจะเป็นสไตล์ minimal cozy luxury แต่วันนี้ครับมีอีกหนึ่งไอเดียที่เราเพิ่งรังสรรค์ผลงานเสร็จ เป็นสไตล์ modern classic เป็นงานสีพ่นหน้าบานแบบวินเทจเลย เป็นลูกฟักเป็นคิ้ว สวยมากๆ และสีสันผมเชื่อว่าแทบไม่ซ้ำใครกับชุดนี้ครับ เด่นและเท่เลยเห็นไหมชุดนี้ครับเป็นเจ้า pantry ครับพร้อมเคาน์เตอร์บาร์เอกลักษณ์ของเคาน์เตอร์บาร์คือตกแต่งเป็นแบบลอนลูกฟูกทำสีพ่นแบบ navy blue body เป็น navy blue ทั้งหมด top เป็นหินเทียมสีขาว ติดตั้งซิงค์น้ำให้ 1 ชุด เพราะตรงนี้เชื่อว่าน่าจะต้องมีภาชนะแก้วชามเล็กๆน้อยๆเผื่อไว้ล้างได้เลย ไม่ต้องเดินไปถึงครัวหนักของบ้าน ตรงนี้อลังการมากนี่เป็นทรงตัวยูอย่างนี้เลยนะครับ แต่ฝั่งนี้จะใหญ่และเด่นหน่อย เนื่องจากเขาจะมีเอกลักษณ์เด่นๆ คือตู้สูงสองฝั่ง และมีตู้แขวนเก็บของด้านบนใส่ไฟด้วย ทุกช่องใส่ไฟ โชว์ของได้ วางของได้ สีตรงนี้เอามาตัดสักนิดนึง แต่ยังเป็นธีมเดียวกัน body 90%เป็น navy blue น้ำเงิน แต่เจ้าชุดตู้เตี้ยกับตู้แขวนตรงนี้ ตัดอ่อนลงมาเป็นฟ้าพาสเทล น้ำเงินฟ้าก็ยังเป็นคู่สีที่อยู่ในธีมเดียวกันนะครับ top ตรงนี้ก็ยังคงเป็นหินเทียม ผนังเป็นหินเทียม แต่มีลูกเล่นเป็นหินเทียมลายหินอ่อน ด้านในตรงนี้ยืนทำธุระสองฝั่งสองคน จะล้างแก้วล้างจานไม่เบียดกันเลยเห็นไหมครับ มีพื้นที่มี space ตรงนี้ประมาณเมตร20 บานเปิดไม่ชนกันนี่เห็นไหมด้านในจะแบ่งฟังก์ชันเก็บของทั้งหมดเลยนะครับ บานเป็น soft close ทั้งหมดเนี่ยเป็น soft close ทั้งหมดนะครับ ลิ้นชักก็เป็น soft close ด้วยนี่เป็นไอเดียนะครับลูกค้าหากบ้านมีพื้นที่เหลือเหมาะสุดคือโซนตรงบริเวณโถงชั้นหนึ่งติดกับตรงโต๊ะทานข้าวตรง living area แบบนี้แหละครับ นอกจากเขาจะแบ่งเบาภาระจากครัวหนักในบ้านได้แล้ว เป็น pantry ครัวเบา นั่งจิบนั่งดื่มชวนเพื่อนๆมาสังสรรค์ปาร์ตี้ได้แล้วแบบนี้นะฮะเขาก็ยังสามารถช่วยเก็บของ เก็บภาชนะ เก็บของจิปาถะแบ่งเบาจากโซนตู้เก็บของอื่นๆ มาได้อีกประโยชน์เขามีมากมายหลากหลาย สวยงามครับ หน้าบานแบบลูกฟักแบบนี้ สไตล์ modern classic ตัวนี้เป็นสีพ่น เราพ่นสีอุตสาหกรรมอย่างดี กันชื้นกันน้ำกันปลวก 100%ใช้กันไปยาวๆ 10-20 ปีบวกๆเลยนะครับ แข็งแรงมากๆกับเจ้าชุดนี้ สวยงามครับ